ชูสามนิ้ว ไม่แปลก ไม่แตกแยก นิ้วหนึ่งแจกพุทธ ประเสริฐศรี เป็นผู้รู้ผู้ตื่นชื่นชีวี มุ่งทำดีมีน้ำใจ มากไมตรี นิ้วสองคือธรรมะ ละกิเลส ดับต้นเหตุแห่งทุกข์จึงสุขสี จงมีศีลสมาธิ ปัญญาดี ทุกนาที มีแต่บุญ อบอุ่นจริง นิ้วสามคือพระสงฆ์ผู้ทรงศีล มุ่งปลายปีนสัจจะณชายหญิง เสียสละอภัยไม่ชังชิง ยอดเยี่ยมยิ่ง ไม่ทิ้งธรรม จึงจำเริญ ชูสามนิ้วแบบพุทธ สุด ประเสริฐ แสนล้ำเลิศเกิดปัญญา อย่าขวยเขิน มีพระรัตนตรัย ไม่ขาดเกิน ชูสามนิ้วเพลิดเพลิน เจริญธรรม ชูมือสามนิ้วก็หมายถึง เราจะต้องมีพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งตลอดไป เราจึงจะมีความสุขความเจริญอย่างแท้จริง ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ